กินมาม่าเกาหลี กินมาม่าเกาหลีก่อนนอนเด้อบัญญา เออ <coughs> กินมาม่าเกาหลีก่อนนอนพุ่นนะ กินแล้วก็จังไปนอนจะต้องไปแปรงฟันนอนพุ่นนะลูกมันต้มมันกินกินมาม่าเกาหลีเป็นหมูมันซื่อๆนะพี่น้อง พุ่นนะ มันบอกว่ามันอยากจะกินมาม่าพุ่นนะ กินเป็นหมูมันย่านอ้วนอยู่ มาม่าพุ่นนะมันเฮ็ดให้กิน โอ้ยฮ้อน เอาผ้ารองมือสักหน่อยก่อนพุ่นนะ ผ้ารองมือจังหน่อยก่อน มันร้อน เออพี่น้องเอ้ย ดนแล้วเด้เนี่ยบ่ได้กินมาม่าเกาหลีเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย มาม่าเกาหลีพุ่นนะ เจ็บ อาบ เอามาอาปากใส่
มนูลอกของหนู
ต้มลูกชิ้นนานไหมเนี่ยต้มพร้อมกันเหรอ
อือฮึ เอาลูกชิ้นลงก่อน
อืม ใส่เห็ดเข็มน้ำ โอ้โห กลืนลงไปนะพี่น้องเอ้ย
เส้นนิ่มเกินไปไหม
อย่าเละเกินนะมันไม่อร่อยนะ
ไม่หนูถามของแม่นะมันนิ่มเกินไปไหม
อ๋อ
มัวเถียงโทรศัพท์ไงก็เลยลืม
เกือบ แต่ก็พอดี ทุก นานไปนิดนึงแต่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ อืม แซ่บ โอ้ย มันยาวคักยาวแน่พี่น้อง อืม อืม ครับผม อืม ว่าสิไปนอนแล้วมันบอกว่า กินอาหารมาม่าเป็นหมูแด้ เมื่อวันจันทร์เนี่ยมันก็จะไปนอร์เวย์พุ่นนะ ไปนอร์เวย์ อีสันก็เป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ <laughs> อยู่บ้านเฝ้าบ้าน อืม อืม ปืด เส้นมันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องอัน มาม่าเกาหลีน่ะนะ อืม มันย่อยน้ำปากเข้าน่ะ เผ็ดคือเก่า คุณน่ะเป่าก่อน
ถ้ารอให้มาเย็นนิดหน่อยจะไม่ค่อยเผ็ด
หืม
ถ้ารอให้เย็นนิดหน่อย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
รอให้มันเย็น
อือฮึ
มากินมาม่าอืม เริ่มเผ็ดละ
ถ้ากินตอนมันร้อนมันจะเผ็ดมาก
ขนาดดื่มน้ำลงไปแล้วนะ กลืนน้ำลายตามก็ยังรู้สึกเผ็ดเลย เผ็ด แต่ก็สร้างมันเถอะ แซ่บซื่อๆ คนจังหน่อยพอเรา สีกหลายๆเป็นหยังบ่ต้องเขย่านั่นน่ะ
อะไร
สีกน้อยมันเขย่าอั่น บ่ซอยจักเทื่อ ปาดใหญ่ๆน่ะเทลงจวดรถพุ่นน่ะ
อะไร
นั่นละซองนั่นน่ะ
ไม่ใช่ส้ม
อะไร โอ้ งาดำติงา ใส่งาน้ำ